น่าจะทุกคนคิดว่าเวลามีออดิชั่นใช่ไหม คนนึงจะเดินเข้ามาข้างหน้ากรรมการก็เลยทุกคนก็จะเป็นโฟกัสคนที่อยู่หน้าหน้าเราอะแต่ว่ารินาก็จะไม่ได้ดูแค่ตรงนั้นนาก็จะดูเวลาที่นั่นโหลข้างๆเฮ้ยคนนี้มาเป็นเวลาที่เพื่อนเพื่อนมาแสดงทำตัวยังไง จะได้รู้ว่านิสัยหรือว่าเป็นน้องคนนี้มีมารยาทไหมอะไรทุกอย่างก็จะได้รู้ เช่นมาเป็นผู้ใหญ่ผู้ตั้งใจฟังอยู่ไหมหรือว่าไม่ไม่ตั้งใจ มันเป็นถึงแม้ว่าเป็นยันเด็ก แต่ว่าต้องทำงานกับผู้ใหญ่ต้องทำงานกับของข้างนอกด้วยต้องมีความมืออาชีพด้วย ถึงแม้ว่ายังเป็นเด็กนะแต่ว่าอันนี้ก็เป็นไอดอลก็เป็นทำงานเหมือนกัน ไม่ใช่มาแค่มาเป็นกิจกรรมในโรงเรียนมาเป็นแค่มาเป็นชอบก็เลยมาเล่นๆก็ไม่ได้เพราะว่าเป็นเราก็เป็นทำงานเราก็ได้เงินด้วยนี่ก็แบบอันนี้เป็นอาชีพนะคะ
久しぶりのリップグロスเปล่งแสงในวันนี้ประกายวาววับดูดียิ่งกว่า ลิปของเธอเปล่งแสงประกายงดงามอยู่เสมอ
แล้ว ซี จี เอ็ม รุ่นสามเป็นยังไงบ้างคะสำหรับทุกคนเป็นยังไงบ้างคะ <laughs> แต่ว่าสำหรับทุกคนนะยังเห็นแต่แค่หน้าตาแล้วก็โปรไฟล์เล็กๆใน pop-up live อันเดียวคือยังไม่รู้ว่า skill การเต้นร้องเพลงมันเป็นยังไงแล้วก็นิสัยเป็นยังไงอะไรน่าจะทุกคนยังไม่รู้ แต่ว่าน่าจะได้เจอกันเร็วๆนี้นะคะก็ยังไงก็รอติดตามด้วย แต่ว่าว่าเราก็จะดูเบื้องหลังของน้องๆอยู่แล้วว่าคนนี้แบบเป็นนิสัยยังไงคนนี้จะเข้ากับ ซี จี เอ็ม สี่สิบแปด ไหมอะไรด้วย ไม่ใช่แค่เรื่องการเต้นการร้องเพลง skill การหน้าตาอะไรทุกอย่างเนี่ยไม่ใช่แค่นั้น คือแบบเวลาออดิชั่นนั้นเราก็จะดูแต่คือปกติอะน่าจะทุกคนคิดว่าเวลามีออดิชั่นใช่ไหมแล้วก็มาเป็นคนนึงจะเดินเข้ามาข้างหน้ากรรมการเขาก็จะเป็นความสามารถพิเศษร้องเพลงเต้นอะไรที่ให้ดูกรรมการอะไรนี้ก็เลยทุกคนก็จะเป็นโฟกัสคนที่อยู่หน้าหน้าเราอะแต่ว่ารินาก็จะไม่ได้ดูแค่ตรงนั้นนาก็จะดูเวลาที่คนที่กำลังรอที่จะถึงเวลาออดิชั่นของตัวเองหรือว่าเป็นคนที่มาเป็นเวลาของตัวเองเสร็จแล้วก็มานั่งรอข้างๆอะไรอย่างนี้ก็ดูด้วยว่าเฮ้ยคนนี้มาเป็นเวลาที่เพื่อนเพื่อนมาแสดงมันทำตัวยังไงอะไรบ้างนี่จะได้รู้ว่านิสัยหรือว่าเป็นน้องคนนี้มีมารยาทไหมอะไรทุกอย่างก็จะได้รู้ว่าเป็นถึงเวลาคนตัวเองแล้วเสร็จแล้วเราก็มาเอ้ยเสร็จแล้วสบายสบายก็มีบ้างหรือว่ามาตั้งใจดูของเพื่อนบ้างก็มันแต่ละคนก็จะแบบเป็น character วันนิสัยมันเป็นคนละแบบไม่เหมือนกันอยู่แล้ว แต่ว่าคนเราก็จะมีความแบบที่คนมา ซี จี เอ็ม อะทุกคนต้องอยู่หอถ้าเป็นช่วงแรกๆใช่ไหมไปข้างๆนะต้องมีความแบบที่ที่ต้องเข้ากันกับเพื่อนอันนี้ใช่ก็เลยมาเป็นนิสัยก็ค่อนข้างสำคัญมากๆเหมือนกัน ใช่ก็เลยนะก็ดูทุกจังหวะเลย <laughs> เวลาที่เช่นมาเป็นผู้ใหญ่ผู้แล้วก็ตั้งใจฟังอยู่ไหมหรือว่าไม่ไม่ตั้งใจใจ ไม่ฟังบ้างหรือว่าเวลาที่เรามีแบบเป็นพูดหรือว่าแจ้งอะไรต่างๆนอนเข้าใจไหมรับทราบไหมอะไรต่างๆใช่ก็เลยไม่ได้ดูแค่หน้าตาหรือว่า skill การร้องเต้นอะไรมันไม่ได้แค่นี้เลยถ้ามาแค่ในไลฟ์ก็จะแฟนเขาก็น่าจะยังไม่รู้ว่าไอ้น้องคนนี้ตัวจริงจะเป็นยังไงเพราะว่าเราก็มาทุกที่ไลฟ์ก็นั่งคุยอะไรอันเดียวเราไม่ได้มาเป็นไปยืนขึ้นมาเต้นร้องเพลงให้ดูถูกของยังไม่มีมีเวลายังไม่ถึงเวลาตรงนั้นก็ลองดูก่อนนะคะแล้วสุดท้ายจะได้ member คนไหนมาเป็น member ซี จี เอ็ม Hotel Third Generation จริงๆเนี่ยก็รอติดตามด้วยนะทีม Super Bowl ลงมาดู audition ไม่ค่ะแต่ว่าว่าดู final อะไรมาเป็นปกติก็เป็นดูเป็นออนไลน์แต่ไม่ได้มายุ่งขนาดนั้นเพราะปกติก็เป็นเป็นทางบริษัทญี่ปุ่นก็ทุกอย่างที่จะเกิดขึ้นกับกลุ่มของเราอ่ะก็จะให้มาเป็นแล้วแต่บริษัทเราอะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนที่ญี่ปุ่นจะไม่ได้ยุ่งอะไรขนาดนั้นนะคะ <laughs> ไม่ไม่คุยไม่ไม่ได้มาเป็นไม่ได้เกี่ยวกับเยอะขนาดนั้นไม่ได้ยุ่งค่ะเลือกเพลงเดบิวต์ได้ไวเรียงค่ะยังไม่ได้เลือกยังยังไม่มี member member จริงก็ยังไม่ได้เลือกเพลงนะคะ เร็วไปค่ะทุกคนใจเย็นนะคะ ต้องมีมันได้ member จริงก่อนก็จะค่อยเลือกว่าเหมาะสมกับ member ที่สุดท้ายได้ว่าเป็นเพลงแบบไหนอย่างนี้จะมีไลฟ์ candidate รุ่นสามรอบสองรอบสองไม่น่ามีนะคะเพราะว่าน้องๆทุกทุกคนก็ต้องมาเชียงใหม่ด้วยอะไรนี้ก็จะข้างๆมายากมากๆค่ะใช่ต้องมีการเดินทางด้วยอะไรนี้แล้วจริงๆอ่ะงานจับมือล่าสุดของ Kiss Me ตอนนั้นก็เราก็วันเสาร์ไม่ได้เข้าร่วมงานเพราะว่าออดิชั่นรุ่นสามรอบที่สองอะไรนี้ก็คือมาเป็นวันนั้นได้ candidate gen สามแล้วอันนี้ใช่แล้วก็อีกวันนึงที่ที่วันอาทิตย์ที่นำมาค่อยลงไปกรุงเทพแล้วก็งานจับมือรอบแย่งอะไรเนี้ยตอนนั้นก็มีแบบไปเวิร์กช็อปซ้อมเต้นซ้อมร้องเพลงพูดคุยอะไรนิดหน่อยแต่ว่าว่าสำหรับดีนะต้องลงไปกรุงเทพงานจับมือตัวใช่ไหมก็เลยได้คุยนิดหน่อยแล้วก็เต้นนิดหน่อยแล้วก็ไปลงไปกรุงเทพนี่ก็เลยตอนนั้นก็ยังไม่ได้มาเป็นได้คุยแบบแต่ละคนแต่ละคนขนาดนั้นแล้วก็หลังจากนั้นน้องก็เรียนร้องเพลงด้วยเรียนเต้นด้วยแล้วก็ถ่ายโปรไฟล์ที่มันเป็นเพิ่งออกมาจาก Official ด้วยแล้วก็ถ่าย pop-up live ด้วยคือมีคนบอกว่าเอ้ยทำไมไม่มี MC คือเหมือนขณะนี้เราก็ต้องลงไปงานจับมือวันอาทิตย์ใช่ไหมแต่ member ซี จี เอ็ม ทุกคนก็งานจับมืออยู่วันเสาร์อาทิตย์ทั้งสองวันก็เลย member ไม่มีใครสามารถอยู่กับน้อง candidate gen สามได้ก็เลยมาเป็นก็อีกแบบหนึ่งที่มาเป็น challenge ใหม่เนอะที่ไม่มีรุ่นพี่แล้วต้องมาเป็นผู้อะไรต่างๆต้องเป็น MC กันเองอะไรนี่อันนี้ก็รู้สึกว่าเหมือนข้างๆมาเป็น challenge แบบยากมากๆสำหรับน้องๆที่ไม่ใช่มาเป็น member member แล้วก็ไม่ค่อยมีประสบการณ์นี่แต่ก็น้องๆทุกๆคนก็ที่เราก็ดูไลฟ์ทุกอย่างแล้วทั้งหมดทั้งสาม อี พี ได้ดูแล้วก็ทุกคนก็พยายามมาพูดคุยกันมันมันเป็นน่าจะเป็นค่อยๆสนิทกันมากขึ้นได้มาเป็นผู้เล่นเล่นกันได้อันนี้ก็รู้สึกว่าเฮ้ยน้องๆทุกคนก็มาเป็นทำเต็มที่แล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่พยายามเต็มที่ ใช่มาเป็นเราก็มาสามารถให้มาเป็น member สักคนหนึ่งมาเป็น MC อะไรก็ไม่ได้เพราะว่าเราทุกคนอยู่กรุงเทพใช่ก็ยังไม่สะดวกจริงๆรุ่นสามน่ารักทุกคนเลยอยากให้รับเยอะๆจริงๆอยากให้มาอยากได้มาเยอะๆจริง ใช่จะต้องดูทุกอย่างคือจริงๆอะเป็นคนเราอะเป็นมันเป็นถึงแม้ว่าเป็นยันเด็กแต่ว่าต้องทำงานกับผู้ใหญ่ต้องทำงานกับของข้างนอกด้วยก็เลยก็จะมีความมาเป็นข้างๆต้องมีความมืออาชีพด้วยถึงแม้ว่ายังเป็นเด็กนะแต่ว่าอันนี้ก็เป็นไอดอลก็เป็นทำงานเหมือนกันไม่ใช่มาแค่มาเป็นกิจกรรมในโรงเรียนมาเป็นแค่มาเป็นชอบก็เลยมาเล่นๆก็ไม่ได้เพราะว่าเป็นเราก็เป็นทำงานเราก็ได้เงินด้วยนี่ก็แบบอันนี้เป็นอาชีพนะคะถ้ามันมีคนที่อยากเป็น ซี จี เอ็ม จริงอยากเป็นไอดอลจริงๆก็จะทันใจแน่นอนอยู่แล้วใช่ไหมแต่ว่าบางคนก็ก็น่าจะไม่ยังไม่รู้ยังไม่ค่อยรู้ว่าไอดอลมาเป็นยังไงอะไรเนี่ยก็เลยแค่มาเป็นลงสมัครเฉยๆอย่างนี้แต่ถ้าเข้ามาแล้วต้องเต้นต้องร้องเป็นต้องแสดงในงานจับมือนู่นนี่นั่นที่เราต้องเป็นทำงานอะไรเนี่ยก็เลยมาเป็นบางคนก็จะจะไม่เคยเจอประสบการณ์แบบนี้มาก่อนและบางคนก็จะน่าจะเป็นผิดหวังหรือว่าคาดหวังก็มีบ้างอะไรอย่างนี้ว่าเฮ้ยทำไมต้องเต้นทำไมต้องร้องเพลงก็มีเกิดขึ้นก็ได้นี่ใช่แต่ว่าเราก็เป็นต้องเป็น professional เหมือนกันกับทำงานอยู่แล้วเราอยากได้มาเป็นน้องๆที่มีความตั้งใจแล้วก็คนที่รัก ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท แล้วก็ member ปัจจุบันของรุ่นหนึ่งรุ่นสองสามารถเข้ากันกับน้องๆได้บางคนที่มาเข้า ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท ก็จะดีนะคะแล้วตอนนี้คนที่มันรู้ก็แค่มาเป็นดีนะ <laughs> หรือว่า ทีมงาน เพราะว่าคนอื่นก็ยังไม่เคยเจอกับ candidate gen สามก็เลยยังไม่รู้ว่าคนนี้นิสัยยังไงนู่นนี่นะคนนี้คุยกันกับรุ่นพี่ก็จะเป็นยังไงบ้างเนี่ยยังไม่เคยเลยก็เลย member คงยังไม่เคยเจอเลยยกเว้นดีนะ <laughs> น่าจะทุกคนก็เห็นที่มาเป็นประกาศนนทีเนาะคือจริงๆเราก็ได้เจอกันกับนนทีตอนที่มาเป็นเวิร์กช็อปด้วยแล้วมาเป็นได้รู้จักกันได้คุยกันอะไรอย่างนี้แต่ว่าน้องก็มาตั้งใจมากๆนะคะแต่ว่าสุดท้ายก็เรื่องเรียนก็มันค่อนข้างมันยากมากๆจริงๆอันนี้น่าจะมี member candidate ที่เหลือก็น่าจะมีคนที่ย้ายมาเชียงใหม่บ้างมาต้องมาเป็นสุดท้ายน่าจะต้องตัดสินใจด้วยบ้างอะไรอย่างนี้เพราะว่าคนเราก็จะเป็นไม่ใช่มาเป็นทำงานที่กรุงเทพเนาะทำงานที่เชียงใหม่มาซึ่งเอกก็เป็นอยู่เชียงใหม่ตลอดเลยนี่ก็เลยคิดว่าถ้ามาเป็นคนที่มาเป็นฐานจังหวะก็จะค่อนข้างมาตัดสินใจมาไปยากมากตัวเองอยากเป็นนะแต่ว่าต้องย้ายมาเรียนนู่นนี่นั่นนั่งอะไรมันค่อนข้างยากมากแต่ว่าดีใจมากๆที่ที่น้องๆทุกคนที่มันไปเข้ามาออดิชั่นแล้วก็พอเข้าร่วมมา ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท ถึงแม้ว่าเป็นสไตล์ก็ไม่ได้รับโอกาสแล้วแต่ว่าอยากให้มันเป็นทุกคนก็สู้ๆต่ออะไรนี้ทำคนที่สมัครมาออดิชั่นทุกทุกคนนะใช่อันนี้ไม่ใช่แค่ candidate คนที่สมัครมาออดิชั่นของ ซี จี เอ็ม มันมันเยอะมากๆไงใช่ทุกทุกคนที่มันไม่ติดรอบที่สองก็เป็นเหมือนกันใช่รอบที่สองติดแต่ว่ามีเหลืองมันสามารถเข้ามาเป็น ซี จี เอ็ม คนที่ยากโอ้อันนี้ก็เข้าใจใช่ก็เลยเป็นเราก็ขอบขอบคุณทุกๆคนที่มาสมัคร ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท จริงๆก็เลยของนนทีก็นางก็อยากให้มาเป็นน้องสู้ๆแล้วก็ถ้ามีมีโอกาสก็อยากเจอกันอีกนะอย่างนี้ใช่คือจริงๆอ่ะตอนแรกเราก็พยายามมาตั้งใจทำคลิปใช่ไหมแต่ว่าสุดท้าย <laughs> เราก็ไม่รู้ทำไมเป็นแบบนี้เกิดขึ้น น่าจะตอนที่มาเป็นรูมโหวตของแคนดิเดตใช่ไหม แล้วก็มีเราก็เห็นรูปนนทรีแล้วก็ฮะทำไมมีมีนนทรีเนาะอะไรใช่แล้วน่าจะเขาเขาลืมออกอะไรนี้ใช่ก็เลยเออถ้าเป็นแบบนั้นก็คิดว่าเป็นประกาศดีกว่าเพราะจะจะได้ไม่ต้องแฟนแฟนเขาก็จะไม่ต้องมาเป็นเป็นเก่ามาซ้ำซ้อนเอ๊ะทำไมมีนงคนนี้บ้างอะไรเนี่ยไอ้ตอนเล่นเราก็เห็นก็ตกใจว่าเอ๊ะทำไมมีนใช่ทางแอปน่าจะลืมชนะโหวตรุ่นสามได้ทำอะไรบ้างอะเหมือนกันกับ บี เอ็น เค สี่สิบแปด นะคะ เพราะว่าที่เห็นตอนที่มาเป็นคนแคนดิเดตเจนห้าก็สไตล์ก็ออกมามาเป็นคะแนนใช่ไหมแต่ว่าไม่ใช่ว่าคนที่มาคะแนนอันเนนสูงสูงก็จะได้ติดก็มันไม่ใช่นี่แต่ว่าเราก็เหมือนได้รู้ว่าแฟนคลับมาเป็นสนใจคนไหนบ้างอะไรนี้ จะได้เราก็มาเรียนรู้จากแฟนคลับด้วยความคิดเห็นจากแฟนคลับว่าน้องคนนี้มาเป็นมีคนสนใจไหมมานู่นนี่นั่นนี่ ใช่
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ วี อาร์ และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย ไอ แอม โฟร์ตี้เอท Application.